สวัสดีครับผมอาทิตย์ WATCHESIAM ครับตอนนี้ผมอยู่ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะครับแล้วก็บริเวณอนุสรณ์สืบนาคะเสถียรนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทางมูลนิธิสืบนาคะเสถียรเนี่ยได้สร้างขึ้นหลังจากการเสียสละชีวิตของคุณสืบนาคะเสถียรนะครับเพื่อปกป้องผืนป่าแห่งนี้ไว้นะครับ บ้านพักของคุณสืบนาคะเสถียรนะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเนี่ยอนุรักษ์เอาไว้นะครับให้คงสภาพเดิมสมัยที่ คุณสืบนาคะเสถียรยังมีชีวิตอยู่นะครับ สำหรับทริปนี้นะครับเกิดขึ้นจากความร่วมมือของบริษัท Seiko ประเทศไทยและมูลนิธิสืบนาคะเสถียรนะครับในการผลิตนาฬิกา Prospex สืบนาคะเสถียร Thailand Limited Edition ทาง Seiko ประเทศไทยนำรายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายนาฬิกามามอบให้กับทางมูลนิธิสืบนาคะเสถียรเพื่อที่จะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายในการรักษาผืนป่าของประเทศไทยเราครับ
ตอนนี้เรามา ทำงานด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะคือฝั่ง Seiko ประเทศไทย แล้วก็ทางฝั่งมูลนิธิของสืบนะคะเสถียรนะคะ แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่จากห้วยขาแข้งนะคะในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ Seiko ได้ทำโครงการที่เป็นประโยชน์มาช่วยสนับสนุนทางมูลนิธิเพื่อที่มูลนิธิก็จะได้ช่วยทางฝั่งห้วยขาแข้งต่อไปนะคะ
ก่อนที่เราจะเดินทางไปที่พิพิธภัณฑ์สืบนาคะเสถียรนะครับทาง Seiko นะครับก็พาพวกเราแวะมาที่โรงเรียนห้วยขาแข้งวิทยาคมนะครับเพื่อมอบนาฬิกาแขวนของ Seiko นะครับให้ใช้ที่โรงเรียนนะครับ อยากให้หัวหน้าพูดถึง กิจกรรมในวันนี้นะครับ
ทางเขตพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งเนี่ยก็ได้รับสนับสนุนนะครับความร่วมมือในการ
ครับ
ช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งเป็น ทรัพย์สินของคนไทยทุกคนแล้วก็ของคนทั้งโลกนะครับ
ครับ
จากทางบริษัท Seiko นะครับผ่านทางมูลนิธิสืบนาคเสถียรนะครับมาทำกิจกรรมมอบชุด ลายพราง ซึ่งใช้ในการเป็นชุดที่เราใช้ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในการทำงาน ของเรานะครับ ซึ่งเป็น สิ่งที่จำเป็นสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคนห้วยขาแข้งเนี่ยนอกจากมีงานป้องกันมีงานแล้วก็ยังมีงานดูแลสภาพพื้นที่ให้สัตว์ป่าด้วยแล้วก็
ครับ
มีงาน เขาเรียกส่งเสริมด้านการมีส่วนร่วมที่ทุกท่านได้เข้ามาเหมือนในวันนี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ก็นับเป็นโอกาสอันดีที่ทางห้วยขาแข้งได้รับโอกาสดีแบบนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอขอบคุณแทนเจ้าที่เขตพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งมาณโอกาสนี้ด้วยครับผม
ตอนนี้นะครับเราอยู่ในกิจกรรมทำแน
กันไฟครับผม
วกันไฟนะครับแล้วก็ได้รับเกียรติจากพี่เอลนะครับเป็น
ครับ ครับ ผู้ช่วยหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งครับ
ครับผม พี่เอลเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่ากิจกรรมนี้ประโยชน์ของการที่เราทำกิจกรรมนี้ครับมีประโยชน์ยังไงบ้างครับ
ก็คือการทำกิจกรรมนี้ครับมีประโยชน์ก็คือช่วยในการลดความรุนแรงของไฟป่าที่จะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าทุกๆปีเนี่ยพอหน้าแล้งเนี่ยก็ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งแห่งนี้ก็จะมีไฟป่าขึ้นอยู่แล้วทุกปีนะครับ
ครับ
ในการแยกเชื้อเพลิงออกจากกันอย่างเงี้ยก็เป็นการตัดไฟไม่ให้มันลุกลามไปไกลมากเกินกว่าขอบเขตที่เราจะ control ได้อย่างเงี้ยครับก็คือองค์ประกอบของไฟมันมีอยู่3อย่างนะครับก็คือเชื้อเพลิงความร้อนแล้วก็อากาศนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ในกรณีนี้ครับเราก็คือเราจะแยกเชื้อเพลิงออกจากกันเพื่อให้มันไม่ให้เชื่อมต่อกันแล้วก็ให้ไฟเนี่ย ไม่สามารถไปต่อได้ก็คือหยุดอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนี้ครับ
อืมครับ
ก็จะช่วยลดแรงลดความรุนแรงของไฟที่จะเกิดขึ้นด้วยครับ
ครับ
ก็โป่งเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทคือโป่งดินกับโป่งน้ำ โป่งน้ำก็คือมันจะมีเหมือนบ่อน้ำร้อนนะครับคล้ายๆกับบ่อน้ำร้อนที่มัน มีแร่ธาตุผุดออกมานะครับจะมีลักษณะเป็นโป่งน้ำแล้วก็ มีธาตุอาหารพวกแมกนีเซียมพวกอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ในนั้นอีกประเภทหนึ่งก็คือโป่งดินที่เราจะทำวันนี้เป็นโป่งดินเทียมนะครับก็คือเราเอาสารอาหารเนี่ยไปเติมไว้ในดินเพื่อที่จะให้สัตว์ป่าประเภทสัตว์กีบ ที่ไม่ได้กินเนื้อเป็นอาหารเนี่ยได้นำแร่ธาตุที่พวกมันไม่สามารถหาได้เองตามธรรมชาติเนี่ยมาให้เพิ่มเติมให้เพราะว่าโป่งจริงๆในธรรมชาติเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยมาก
การจัดการสัตว์ป่าเนี่ยเรามีทั้ง in situ ก็คือในธรรมชาติ ก็คือมีการลงไป ปล่อยให้เขาขยายพันธุ์เพาะพันธุ์ตามธรรมชาติของเขานะครับผมแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ ex situ ก็คือการเพาะพันธุ์หรือว่าการรักษาพันธุ์แบบนอกถิ่นอาศัยนะครับ
ตอนนี้นะครับอยู่กับคุณเปิ้ลพัสสิตานะครับ เป็น Marketing Director ของ Seiko ประเทศไทยนะครับ ก็อยากให้คุณเปิ้ลเล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าทั้งหมดในวันนี้ครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
จริงๆเกิดขึ้นก็เพราะว่าที่เราไปทำนาฬิการุ่นพิเศษอะนะคะก็คือสืบนาคะเสถียร Limited Edition นะคะซึ่งจำหน่ายไปแล้วแล้วก็หมดไปแล้วด้วยอะนะคะก็รายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยครั้งนี้เรานำมาสนับสนุนนะคะการทำงานของมูลนิธิสืบนาคะเสถียรซึ่งเราได้จำนวนเนี่ยเงินประมาณ
ครับ
500,000 บาท
ครับ
นะคะซึ่งก็นำไปตัดยูนิฟอร์มใหม่ให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งอันเนี้ยเขา request มาว่าเขาจำเป็นนะตอนนี้เพราะว่าชุดเดิมๆเนี่ยเก่าหมดแล้วแล้วก็
ครับ ครับ
มีอีกแบ่งออกไปหลายๆส่วนนะคะไปช่วยในการทำงานในการสนับสนุนของผู้พิทักษ์ป่าแล้วก็เอาไปใช้ซื้ออุปกรณ์ต่างๆด้วยแล้วก็วันนี้ก็กิจกรรมหนักหน่วงพอสมควรเนาะตอนแรกคิดว่าจะชิลๆก็ไม่ชิลเนอะแสดงว่าที่เราทำแค่เสี้ยวเดียวเองอ่ะคุณบ๊วย
ครับ ครับ ก็ ใช่แล้วเราได้เห็นถึงเหมือนเราได้เห็นความยากลำบากของเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลผืนป่าให้ประเทศไทย
ใช่ขนาดแค่วันเดียวเรายังหอบกันเลยค่ะ <laughs> แล้วเขา
ใช่ใช่ใช่ครับ
ต้องลาดตระเวนที่เราฟังมาเนอะเขาต้องลาดตระเวนจริงๆเนี่ยเดือนหนึ่งต้อง15วันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกยินดีแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าของ Seiko ทุกท่านเลยค่ะที่ได้สนับสนุนเพราะว่าท่านก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีส่วนในการช่วยกิจกรรมดีๆกับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับ
Seiko ในครั้งนี้แล้วก็รวมถึงสื่อมวลชนแล้วก็สื่อที่น่ารักน่ารักอย่าง WATCHESIAM เนอะ QP แล้วก็อีกหลายๆอนาดิจิอีกหลายๆเล่มด้วยค่ะ
<chuckles> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับ ครับ ครับ
ที่มากับเราแล้วก็ช่วยกระจายข่าวนี้ออกไปค่ะทำให้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้น
ครับ ครับ ก็เป็นโปรเจกต์ดีๆนะครับ เพื่อสังคมนะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า Seiko จะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานๆเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ